ก็ อย่างนี้นะฮะก็ สองคำถามนะครับ
ครับผม
ว่า ปัญหาว่ายื่นมีปัญหายังไงบ้างแล้วก็พอคำถามสองก็คือว่าออนไลน์ นะครับออนไลน์มีสักพักจริงๆ ปัญหาในการยื่นขออนุญาตปลูกสร้างนะครับก็ ปัญหาส่วนหนึ่งก็มาจากกฎหมายล้าหลังนะก็อย่างที่ท่านวิทยากรพูดมาขั้นต้นนะครับ <coughs> อันนี้ก็คงมาดูกันนะฮะคง ให้ฝ่ายทางด้านสภา และผู้เกี่ยวข้องทางกฎหมายมาดูอีกทีนะครับก็จะมี มันเป็นในข้อ ใช้ดุลพินิจของเจ้าพนักงานนะครับ ซึ่งดุลพินิจแต่ละเจ้าหน้าที่แต่ละเขตก็จะไม่เหมือนกันทำให้ผู้ประกอบการหรือว่าผู้ขออนุญาตปลูกสร้างเนี่ยนะเมื่อทำไปแล้วมันก็จะโดนตีกลับ นะครับ กลับแล้วกลับอีกนะฮะมันก็จะทำให้เกิดล่าช้านะครับซึ่งมันก็ เป็นช่องเหมือนกับช่องทางอีกนะฮะที่ไม่ค่อยจะดีนักนะฮะ ก็จะคงต้องดูในข้อกฎหมายตรงนั้นนะครับ ส่วนนี้เรื่อง เวลาเราไปยื่นขออนุญาตเนี่ยนะครับ เมื่อเราไปยื่นที่เจ้าหน้าที่เขตนะครับก็จะมีการตรวจ ตามหน้าที่ตามหลักการแต่ว่า ด้วยความเป็นจริงนะครับจากประสบการณ์จริงเนี่ยที่เรายื่นก็คือ ถ้าพูดภาษาง่ายๆนะก็คือการดอง นะฮะต้องดองก่อนนะต้องเข้าไปคุยนะครับ การคุยเจรจามันก็จะเกิดการต่อรองในเรื่องผลประโยชน์นะครับ ซึ่งมันก็เป็นถามว่าสมยอมไหมถ้าผมจะตอบแทนผู้ประกอบการนะฮะหรือว่าผู้ขอยื่นขออนุญาตจากประชาชนนะฮะก็คงไม่มีใครอยากจะจ่ายนะฮะถ้าเกิดมันเป็นไปได้นะครับแต่ด้วยความว่า บางครั้งก็รอไม่ไหวนะครับเพราะทุกอย่างต้องขับเคลื่อนไปนะครับ คนสร้างเองเจ้าของบ้านเองก็อยากจะอยู่บ้านนะครับ ถ้าเป็นผู้ประกอบการสร้างก็อยากจะเริ่มสร้างนะครับเพราะว่าทุกอย่างมันต้องมีการวางแผนนะครับไม่ใช่ว่าปุ๊บปั๊บจะได้เลยนะฮะก็มีการ วางแผนในการดำเนินงานนะครับแต่ละองค์กรนะครับก็เพราะฉะนั้นมันก็เลยเกิดการว่าสมยอม นะครับจริงๆน่าจะใช้คำใหม่ไม่ใช่สมยอม จำยอมมากกว่านะครับ ในข้อนี้นะครับ ก็เลยมี จริงๆทางด้านท่านรองวิษณุนะครับเคย เชิญทางด้าน สมาคมนะครับมาหารือเมื่อตั้งแต่กลางปีที่แล้วเป็นต้นมาแล้วก็มีการพัฒนา รูปแบบของยื่นออนไลน์นะครับ ก็ ลองใช้เองลองใช้ด้วยนะครับตั้งแต่ปลายปีที่แล้วนะครับก็ยังไม่ได้นะครับก็พยายามมาเรื่อยๆด้วยความสัตย์จริงนะก็เพิ่งยื่นได้ หลังแรก เมื่อวันที่6ที่ผ่านมานี่ครับนะครับซึ่ง บอกตามตรงฮะลูกน้องพนักงานนะฮะที่ทำหน้าที่ตรงนี้ชัยโยใหญ่เลยว่าทำได้ครับ <laughs> ไม่ต้องเดินทางแล้วนะครับแต่ไม่รู้ว่าต่อไปจะยุ่งยากแค่ไหนจะเรื่องระยะเวลานะฮะซึ่ง ตัวผมเองมา ร่วมอยู่ในขบวนการนี้ผมก็เสนอตลอดว่าควรจะมีเจ้าหน้าที่หรือว่ารายชื่อของเจ้าหน้าที่เขตที่รับผิดชอบแต่ละ step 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 ของเอกสารที่เดินทางนะครับ จะได้ตามถูกนะฮะอย่างน้อยผมว่านะ คนที่มีชื่ออยู่เนี่ย ก็คงจะต้อง ตั้งใจทำตามหน้าที่นะฮะผมเข้าใจว่าอย่างนั้นนะครับเพราะถ้าแบบล่องหนอยู่แบบนี้ก็คง เวลาชื่นชมก็ไม่รู้จะชื่นชมใครในทางตรงข้ามก็เหมือนกันนะฮะก็ มันก็เลย มีอะไรสิ่งที่มหัศจรรย์อยู่นะครับ เหมือนกับซ่อนใต้พรมเพราะนั้นเนี่ยผมว่าตรงนี้ก็ควรจะก็ ผมทราบมาว่านะฮะทาง ผมเรียกชื่อเล่นๆนะคุณแม็กนะฮะ คุณแม็กเขาพัฒนาตรงนี้อยู่ก็เขาบอกว่ามีเวอร์ชั่นใหม่กำลังทำใกล้จะเสร็จแล้วออกมานะฮะน่าจะดีขึ้นนะครับก็ประสานงานกันอยู่กับทางกทมนะฮะ ขั้นต้นก็จะประมาณนี้นะครับ
ก็คร่าวๆคือประเด็นมองว่าเรื่องส่วนที่หนึ่งก็คือ มีส่วนหนึ่งเรื่องคนไม่รู้ด้วยไหมฮะว่าการประชาสัมพันธ์เรื่องเกี่ยวกับระบบออนไลน์เนี่ยครับผม
ใช่ครับอันนี้ก็คือมันแน่นอนแหละเพิ่งเริ่มเนี่ยก็คงคนรู้จักน้อยแล้วพอเข้าไปใช้เนี่ย จากสมาชิกในสมาคมเองนะฮะที่ผมสอบถามทางสมาชิกไปนะครับก็ได้รับคำตอบว่า1นะครับก็คือ ระบบมันยุ่งยื่นยากนะครับพอโทรสอบถามไปทางเจ้าที่เขต ก็ได้รับคำแนะนำอย่างดีเลยนะครับบอกว่าถึงจะยื่นมาคุณก็ต้องเอาเอกสารตัวจริงมายื่นอยู่ดี <laughs> คุณเข้ามาเลยไม่ต้องยื่นออนไลน์แล้ว ก็เลยกลายเป็นว่าเฮ้ยเราจะพัฒนาไปได้ยังไงนะฮะอันนี้ก็เป็นโจทย์ที่ได้รับมานะฮะว่าเราจะเดินต่อยังไงนะครับ
แล้วก็ประเด็นเรื่องผู้รับผิดชอบตอนนี้ก็คือที่ท่านพูดมาก็คือยังขาดผู้รับผิดชอบที่เฉพาะของออนไลน์ในแต่ละเขตใช่ไหมครับ
ถ้าสอบถามไปทางผู้พัฒนาไอ้ตัวแอปตัวยื่นนี่นะฮะก็คือทางคุณนุ่นนะฮะเขาบอกว่าได้อบรมทางเจ้าที่กทมไปแล้วนะครับ ซึ่งส่วนนี้เราก็ไม่รู้ว่ายังไงนะฮะแต่ว่า เจ้าที่ คิดว่าน่าจะเป็นบางท่านบางเขตนะครับที่ตอบทางผู้ประกอบการไปว่า ให้เข้ามายื่น paper ดีกว่านะครับไม่ต้องยื่นแล้วออนไลน์เนี่ยนะครับก็ถึงคุณยื่นคุณก็ได้มายื่น
อืม
paper อยู่ดี
ครับ
นะครับ มันก็ต้องเข้าไป
อือฮึ
นะครับ ก็เลย ทางอันนี้มันเป็นปัญหาตรงนี้ก็ทาง เจ้าที่ของผมเองที่ ผู้ประกอบการเหมือนกันเนาะ
ครับ
ลูกน้องก็บอกว่าเจ้านายแบบเนี้ย บอกกทมได้ไหมว่าให้จัดเสวนาร่วมกันระหว่างผู้ยื่นกับผู้รับยื่น
อืม
ให้เจอกันสักที <laughs> จะได้เห็นถูกต้องตรงกันนะครับจะได้ไม่แบบซิกแซกซิกแซกแบบนี้ครับทุกเขตเลย
ครับ
ว่างั้นนะครับ
โอเคครับ